สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้า ถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ กลับมารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ข้อมูลทางโหราศาสตร์นำเล่าสู่กันฟัง ช่วยให้เราได้วางแผน เพื่อให้เราได้พ้นจากปัญหาของธรรมชาติที่กำลังปรับเปลี่ยนไปเป็นปกติของท่าน แต่เราไม่รู้ว่าบนฟากฟ้าดวงดาวข้างบนนั้น อะไรขยับไปไหนอย่างไร ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลจากโหราศาสตร์อินเดียนะครับ Vedic Astrology จากพระเวท ก็นำเล่าสู่กันฟัง นำไปใช้กับตัวเองนะฮะ วันนี้เราคุยกันในเรื่องราวของชาวราศีพิจิกนะราศีพิจิกก็เป็นราศีแมงป่อง เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากที่สุดนะในจักรวาล สิบสอง ราศีพิจิกนี่ถือว่ามีเสน่ห์ดึงดูดที่สุดแล้ว ก็สอดคล้องกับดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเขาจะเป็นหนึ่งในราศีที่มีพลังอำนาจและก็ความสำเร็จค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับ น่าอิจฉา ใน สิบสอง ราศีเนี่ยถ้าจัดว่าเฮงมีคุณภาพก็ต้องยกให้ราศีกรกฎปูและราศีพิจิกแมงป่องเนี่ยเป็นสองราศีที่ powerful ที่สุดนะลองมาดูแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านสถิตอยู่ราศีมีน ราศีมีนเนี่ยมีครูอยู่ มีครุเทพพฤหัสบดีครุอยู่ ท่านส่งพลังอำนาจไปให้ชาวราศีพิจิก ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบสี่ ธันวา ท่านส่งพลังอำนาจไปในเก้าย่างหมายเลขเก้า ซึ่งเรียกว่าชูปวะ ตรงตำแหน่งนี้หมายถึงบุญกุศลใดเคยทำไว้ บุญญะใดกุศลกระทำใดที่ทำไว้ ผลนั้นจะปรากฏในช่วงเวลาดังนี้ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในปี หกห้า หกสิบหก ที่ดีก็คือสิ่งที่เราคิดไว้ ตั้งใจไว้ วางแผนไว้ และดำเนินการอยู่อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป สิ่งนั้นดีงามแล้ว สิ่งนั้นถูกต้องแล้ว สิ่งนั้นจะได้รับผลอย่างดีอย่างแน่นอน พอเราไปดูที่โชคลาภวาสนา เราไปเช็คดูที่องค์พระราหูเทพ เราพบว่าองค์พระราหูเทพก็ ส่งพลังงานที่ไม่ค่อยดีมาที่ราศีพิจิก ซึ่งนักโหราศาสตร์ในดวงขุมทรัพย์เนี่ย ก็จะนำเรียนท่านผู้ชมว่ากรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นกรณีที่ดี นะฮะ พฤหัสบดีคุรุเนี่ยส่งพลังที่ดีงามมาที่ราศีพิจิกนะส่งมาให้เขาเนี่ย คิดอ่านอะไรสำเร็จตามที่เรียนรู้มาตามที่ต้องการ พอปรึกษาโชคลาภ โชคลาภบอกว่าฉันจะไม่ให้โชค ฉันจะไม่ให้ลาภ ปรึกษาพระราหูเทพแห่งโชคลาภ องค์พระราหูบอกว่าโชคลาภไม่ให้หรอก เธอเป็นคนราศีพิจิกได้รับพลังจากครุบัณฑิต ดาวพฤหัสบดีผู้มีความรู้อยู่แล้ว เธอทำตามนี้ไปยังไงก็ได้เพียงแต่รอขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนของพฤหัสบดีคุรุนั้น ถ้าได้รับพลังเสริมเพิ่มจากดาวพระราหู คือโชคลาภอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ทางลัด ความรวดเร็ว ความลัดขั้นตอน ความที่มันเป็นลาภใหญ่ มันก็ดูจะ เป็นเรื่องดี แต่ไอ้เรื่องดีแบบนี้มันดีไม่นาน มันดีไม่นาน นักโหราศาสตร์ในสำนักนี้จึงบอกว่า ระหว่าง เราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง มันต้องโต และให้ลูกผลไปตามครรลองของมัน และเราบอกได้ว่าอีกสามเดือนได้เก็บลูกกิน นี่คือแบบพฤหัสบดีนะครับ ปลูกสามเดือนได้เก็บลูกกินตามครรลองของมัน กับอีกแบบหนึ่ง ปลูกสามเดือนได้เก็บลูกกิน แต่เราใช้สารเร่งบางอย่าง เร่งดอกเร่งใบเร่งผลเร่งเข้าไปบางอย่าง ทำให้เราได้ลูกกินเร็วขึ้น แต่ต้นไม้ต้นนี้ทนต่อการเร่งนานๆไม่ได้ ต้นมันจะตาย ต้นมันจะกลาย หมดอายุของมันไป เพราะฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราชอบแบบแรก แบบที่พระฤหัสบดีให้ผลแก่ดวง แต่พระราหูไม่ให้ผลเยอะ อันนั้นเราชอบมาก นั่นคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับราศีพิจิก เราไม่ชอบเหตุการณ์แบบที่พฤหัสก็ส่ง ราหูก็ส่ง เพราะมันหมดเวลาเร็วไปหน่อย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับจังชั่นบางอย่าง มันก็จะดีมาก แต่นั่นไม่ใช่สำหรับราศีพิจิก ราศีพิจิกเวลานี้ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน ตัวเร่งก็ไม่มี เร่งไปก็ไม่ได้ผล มันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งมันคือความมั่นคง ยั่งยืนที่เราต้องการกันทุกคนทุกท่านไม่ใช่หรือ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้พิจารณาการลงทุน ที่ มีรายได้กลับคืนมาเล็กๆน้อยๆ แต่มีโอกาสได้ทุกวัน เช่นการลงทุนขายอาหาร การลงทุนขายสิ่งของที่ให้เช่า พวกนี้จะมีรายได้ชัดเจนไม่มาก อยู่ในกฎของเหตุผลที่เรา เพิ่มพลังรายได้ไม่ได้มาก แต่มาเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับไปเสี่ยง ไปเล่นการพนัน ไปทำธุรกิจบนความเสี่ยงสูง แล้วมันอาจจะได้เยอะ แต่อาจจะไม่ได้อีก นะฮะ เพราะฉะนั้นหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจที่ผมพูด ดาวพระราหูไม่ให้ผลกับพิจิก ดาวพฤหัสให้ผลดี พอเราไปปรึกษาพระเสาร์ เทพแห่งอุปสรรค เทพแห่งปัญหา พระเสาร์บอกไม่ต้องห่วง พระเสาร์บอกคนชาวราศีพิจิกทั้งหมดไม่ต้องห่วง ตอนนี้ห่วงอย่างเดียว ก็คือเวลาไปทำงาน เวลาไปทำหน้าที่ ขอให้ร่างกายแข็งแรงเป็นใช้ได้ เพราะท่านให้งานหนัก ให้งานเยอะ ให้งานต่อเนื่อง เหมือนเราปลูกต้นไม้ ก็ไม่ควรละเว้นวันไหนเลยที่จะไปรดน้ำพรวนมัน ก็จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง พระเสาร์ตอนนี้เล็งมาที่พิจิกเป็นคุณภาพที่ดี เพียงแต่ว่าไอ้ที่ดีของแบบพระเสาร์เนี่ย ห้ามหยุด ห้ามพัก ห้ามลา ห้ามไม่อยู่ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆ สรุปแล้วราศีพิจิกเป็นหนึ่งราศีที่ ผมให้คะแนนดีในความมั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน เรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่คนที่เขาเร็วแล้วเขาไม่รู้อนาคต ต้องอิจฉา สองราศีที่สุดยอดใน สิบสอง ราศีคือกรกฎและก็พิจิกนี่แหละครับ ติดตามให้ครบทุก อี พี นะฮะ ยังมีอะไรที่น่าห่วงและน่ายินดีกันอีกหลายราศีเลย เดี๋ยวมาเจอกันตอนต่อไปครับ